สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมก็จะมา ปล่อยรถนะครับผมเป็น Honda Civic FC นะครับโฉมเป็นปี 2019 นะครับผมสีเทาวันนี้ก็เลิกงามยามดีก็ช่วง <laughs> ตัดยอดสิ้นเดือนพอดี
ครับสิ้นเดือนพอดีครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกับลูกค้าเลยนะครับผมว่าชื่ออะไรทำอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็ผม
ไม่ทราบว่าลูกค้าชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อจริงเฉลิมเดชคุ้มม่วงครับผมชื่อเล่นชื่อเต้ยนะครับผม
พี่เต้ยนะครับผม
ครับผม
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับผม
เป็นพนักงานบริษัทครับผม
พนักงานบริษัทนะครับผมอายุงานก็ประมาณสัก
สัก4 ปีก็ประมาณ4
4 ปี
ปีได้ครับผม
อันนี้ยื่นกู้คนเดียวใช่ไหมครับผม
คนเดียวครับผม
โอเคก็ยื่นกู้คนเดียวก็ผ่านสบายๆนะครับผมเครดิตก็พอได้กันอยู่
ง่ายๆครับ ก็ได้ก็ได้ประมาณนั้น
ก็ยื่นกู้คนเดียวก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผม ทีนี้ก็อยากจะฝากคุณเต้ยนะครับผม มีความประทับใจเกี่ยวกับทางตัวผมหรือทีมงานหรือว่าทาง Perfect อย่างไรบ้างครับผม
ต้องบอกว่าที่นี่บริการค่อนข้างดีดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชอบในเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างเร็วผมทำเรื่องกู้ วันอาทิตย์ และวันนี้รู้ผลเลย ผ่านเลยวันเดียวเลยคือน่าทึ่งมากครับต้องบอกแบบเราต้องบอกอย่างนี้เลยครับผม
วันเดียวเลย โอเคก่อนครับผม
ขอบคุณครับผม
ก็ จัดเมื่อวานนี้นะครับผมจัดเมื่อวานนี้วันนี้ก็อนุมัติแล้วก็
ได้รถเลยครับผม
รับรถกลับได้เลยเพราะว่ารถก็คือรถทุกคันผมก็พร้อมส่งมอบอยู่แล้วนะครับผมก็คือสามารถรับรถภายในวันแล้วก็กลับไปใช้งานได้เลยนะครับผม
ครับผม
พวกตรวจเช็คอะไรก็ตรวจเช็คให้ทั้งหมดแล้วก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังบริการหลังการขายให้อีกนะครับผมก็ถ้าขาดเหลือหรือว่าตกพร่องขาดตกบกพร่องตรงไหนก็
ครับผม
ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณเต้ยมากนะครับผมโอเค
ครับผมได้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม